สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะ เขาเงียบหายไปนะคะ สำหรับชาวธาตุดินนะ ชาวธาตุดินคือชาวราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะคะ เรามาดูกันว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ ของคนที่เงียบหายไปจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุดินนะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Hermit Eight of Swords ค่ะ Nine of Pentacles ก็บอกเลยค่ะในตอนนี้นะคะ ชาวธาตุดินยังรักยังรอเขายังไม่สามารถจะตัดใจจากเขาได้นะ เหมือนกับว่าที่ผ่านมามันก็ไม่ได้ราบรื่น ความรักความสัมพันธ์ไม่ได้ราบรื่น แต่มันก็ยังดีกว่าที่จะไม่มีเขาอยู่ในความสัมพันธ์ค่ะ ในตรงนี้รู้สึกถึงความผูกพัน รู้สึกถึงคุณกับเขาอะค่ะ ความผูกพันที่เคยคบกันมาที่ใช้เวลาร่วมกันมาค่ะ ในตรงนี้ไม่สามารถที่จะลบไปได้ ไม่สามารถที่จะลืมเขาได้นะ Eight of Swords แล้วก็ Nine of Pentacles นะคะ คุณยังรักยังคิดถึงค่ะ ถ้าเป็นไปได้อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขา อยากที่จะให้เขากลับมาในความสัมพันธ์ค่ะ พลังงานของ6ดาบนะ 9เหรียญค่ะ และ 5ดาบ ที่คุณ move on จากกันมาค่ะ ด้วยความไม่เข้าใจกัน มีการทะเลาะกัน เป็นเรื่องของเวลา เขาไม่ค่อย take care คุณ ในความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกว่าเขาให้เวลากับคุณไม่มากพอ เขา take care คุณไม่มากพอ เขาดูเหมือนเขาไม่รัก เขาดูเหมือนเขารักคุณน้อยค่ะ ในตรงนี้มีความน้อยใจ มีความ หวาดระแวงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ รู้สึกอ้างว้าง รู้สึกเหมือนมีคนรักก็เหมือนไม่มี เหมือนว่า เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์นะคะ เหมือนขาดการดูแลเอาใจใส่จากคนรักอะนะ มันเลยทำให้เป็นประเด็น ทำให้เป็นปัญหา ทำให้ทะเลาะกันค่ะ The Empress Queen of Cups และ Temperance นะคะ สำหรับคุณแล้วค่ะ เขาเป็นคนที่ตรงไทป์ตรงสเปคคุณนะ จริงๆแล้ว ในหลายๆอย่างอะ คือตรงกับใจคุณต้องการค่ะ แต่มันขาดเรื่อง เขาอาจจะดูนิ่ง ดูเฉย ดูไม่ค่อย take action เท่าไหร่อะดูเป็นคนเก็บความรู้สึก หรือดูเป็นคนที่มีอะไรแล้วไม่พูดมีอะไรแล้วเก็บไว้ในใจอะค่ะ ในตรงนี้เลยทำให้ชาวธาตุดินรู้สึกอึดอัดใจ รู้สึกหวั่นไหว รู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ เพราะด้วย Queen of Cup ขึ้นมาค่ะ ความรักถามว่ารักไหมรัก ถามว่าต้องการจริงจังกับความสัมพันธ์ไหมต้องการแต่ว่าเหมือนในใจอะมันเต็มไปด้วยความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขา ถึงจะรักแต่ก็พูดได้ไม่เต็มปากว่ามั่นใจเชื่อใจเขาอะค่ะในที่ผ่านมานะ เพราะว่าในหลาย ๆ ครั้งในหลาย ๆ อย่างที่เขาทำหรือว่าสิ่งที่คุณเจอสิ่งที่คุณไปรับรู้อะไรมาเกี่ยวกับตัวเขาทำให้คุณไม่มั่นใจทำให้คุณรู้สึกเคลือบแคลงใจในความสัมพันธ์นะคะที่ผ่านมานะ Temperance ค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ชาวธาตุดินต้องการที่จะคุยกันเคลียร์ใจกันกับเขาต้องการที่จะเปิดอกเปิดใจคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ อยากที่จะคุยกันเพื่อทบทวนความสัมพันธ์ว่าคุณกับเขายังสามารถที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ได้ไหม หรือคุยกันในเรื่องที่ค้างคาใจ คุยกันในเรื่องที่คุณกับเขามีประเด็นมีปัญหากันก่อนหน้านี้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันว่าเขายังคิดถึงคุณไหม ตอนนี้เขายังคิดถึงคุณไหมคะ แล้วเขาคิดกับคุณยังไงเอ่ย 8 ไม้ค่ะ 3 ถ้วย Nine of Cups นะคะ คิดถึงค่ะ คิดถึงค่ะ อยากที่จะติดต่อ contact มาในตรงเนี้ย เขาเฝ้าส่องเฝ้าดูคุณจากทางโซเชียล 4 เหรียญค่ะ The Fool ค่ะ The Tower 3 เหรียญ 6 ดาบ และ 4 ไม้ค่ะ ค่ะ เขายังคิดถึงยังผูกพันนะ ยังเหมือนกับยังทบทวนตัวเองอยู่อะค่ะ ว่ายังอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไหม ยังอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหม พลังงานของ 4 เหรียญ The Fool แล้วก็ The Tower นะ ที่ผ่านมาค่ะ ระหว่างคุณกับเขามันเป็นเรื่องราวของการหึงหวงกัน ในตรงนี้ค่ะ เขาไม่อยากที่จะตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เขาไม่อยากเครียด ไม่อยากคบแล้วต้องมาเจอเรื่องปวดหัว เรื่องเครียด เรื่องที่ต้องมาทะเลาะกันกับคุณนะคะ เพราะด้วยพลังงานตรงนี้มีหลาย ๆ อย่างค่ะ ที่ยังไงแล้วคุณน่ะก็เป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทป์เขานะ แต่ในสิ่งที่มีปัญหามีประเด็นอยู่ในตรงนี้เขาก็ไม่อยากเจอ ไม่อยากที่จะเหมือนกับว่าไม่อยากมันต้องมานั่งเคลียร์ใจ ไม่อยากต้องมานั่งปวดหัวกับเรื่องราวที่มีประเด็นมีปัญหากับคุณนะคะ เพราะในตรงนี้พลังงานแล้วดูแล้วเป็นเรื่องของการหึงหวงเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะ พลังงานของ3เหรียญค่ะ พลังงานของ6ดาบนะค่ะ ในตอนนี้เขาคิดถึงนะ เขาทบทวนอยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะคะค่ะ เหมือนในตอนนี้เขาทบทวนตัวเองอยู่นะ ว่า ข้อดีข้อเสียในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาอ่ะ เขายังจะไปต่อได้ไหม เขายังจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้ไหม หรือว่ายังสามารถที่จะคุยกับคุณเคลียร์ใจกับคุณได้ไหมอะค่ะ ในตรงนี้เหมือนทบทวนเรื่องราวต่างๆอยู่นะ เพราะว่ายังไงแล้วมันมีพลังงานของสี่ไม้ เพราะด้วยพลังงานของสี่ไม้อะค่ะ อยากที่จะสานความสัมพันธ์กัน อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ราบรื่นนะคะ ในตรงนี้ยังคาดหวังที่จะคบอย่าง จริงจัง แล้วก็แบบว่าไม่อยากที่จะมีปัญหาในความรักความสัมพันธ์น่ะ ในตรงนี้เขาเลยทบทวนตัวเอง ทบทวนด้วยว่าเขารับคุณได้ไหมในข้อเสียของคุณ หรือว่ายังสามารถที่จะปรับแบบทัศนคติกันได้ไหมค่ะ ระหว่างคุณกับเขานะ ในตรงนี้อยู่ในช่วงเวลาที่เขาคิดทบทวนตัวเองอยู่นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาอยากที่จะกลับมาไหมคะ มีพลังงานที่เขาจะกลับมาไหมเอ่ย ขอพลังงานไพ่3ใบค่ะ Page of Cups Death และ The Hermit ค่ะ โอเคค่ะ ด้วยพลังงานของ Page of Cups แล้วนะ Death อยากคุยกับคุณนะ อยากคุยอยากเคลียร์ใจ แต่ไม่มั่นใจว่าจะไปด้วยกันต่อจริงๆได้ไหมอะค่ะ เพราะว่าในตรงนี้มีทั้ง Death แล้วก็ The Hermit ขึ้นมานะ อยากที่จะทบทวนตัวเองก่อนมากกว่า เหมือนกับว่าให้เวลากับตัวเองก่อนนะคะ ว่า จริงๆแล้วยังต้องการที่จะกลับมาจริงๆไหมเนาะ เพราะด้วยพลังงานในตรงนี้มันยังสองจิตสองใจค่ะ มันยังมีอะไรหลายๆอย่างอะ เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่คุณกับเขาอะ move on จากกันมาถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมี ปัญหาสำคัญนะคะ มันเป็นปัญหาใหญ่ที่คุณกับเขาอะ เหมือนมันเคลียร์กันไม่ได้จริงๆ มันจบกันมาแบบไม่สวยอะ ในตรงนี้ค่ะ เขาก็เลยเหมือนถามว่าคิดถึงไหม คิดถึง แต่เหมือนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ประเด็นที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นค่อนข้างเป็นเรื่องเซนซิทีฟ ค่อนข้างเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขา ในตรงนี้เขาเลยขอทบทวนใจก่อน ยังไม่ได้แบบว่าจะกลับมาในทันทีทันใดในตอนนี้ค่ะ มันเหมือนเป็นพลังงานของความคิดถึง เป็นพลังงานของ อยู่ในช่วงทบทวนตัวเองมากกว่าค่ะ ในตรงนี้ค่ะ อยากอยู่กับตัวเอง อยากที่จะตกตะกอนความคิดตัวเองอยู่นะ ยังไม่ได้แบบว่าพร้อมที่จะกลับมาณตอนนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ เรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ จะมีโอกาสได้กลับมารีเทิร์นคืนดี จะมีโอกาสได้ พัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไหมคะ King of Pentacles นะคะ Eight of Pentacles 10 ถ้วย 6 ถ้วย 9 ไม้ค่ะ Eight of Cups The Lover ค่ะ Justice Page of Cups และ Death ค่ะ โอเคค่ะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ด้วย King of Pentacles Eight of Pentacles และ 10 ถ้วยนะคะ ในตรงนี้การที่ห่างกันไปเงียบหายกันไปค่ะทำให้คิดถึงทำให้อยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจใหม่ เหมือนกับว่าเขาจะกลับมาเคลียร์ใจกลับมาขอโอกาสกับชาวธาตุดินค่ะ ในตรงนี้ค่ะในการกลับมาของเขานะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุดินมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วค่ะ มีคนที่เข้ามาขอดิวขอโอกาสขอคบขอคุย หรือในจังหวะที่เขากลับเข้ามา คุณอาจจะมีคนคุยแล้วก็ได้นะ ในตรงนี้ด้วยพลังงานสื่อขึ้นมาค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะ ชาวธาตุดินในหลายๆคนนะ เลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะ เหมือนกับว่าให้โอกาสตัวเองก่อน ให้โอกาสตัวเองได้คุยกับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ ในตรงนี้ค่ะ ด้วยพลังงานของ Page of Cups นะ คิดถึงไหมคิดถึงแต่ ขอ ยังไม่อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เพราะว่า ในหลายคนอย่างที่มิกาบอกเนอะด้วยพลังงานน่ะ ได้พบได้เจอคนใหม่ได้มีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์แล้ว รู้สึกว่า คนใหม่ที่เข้ามาค่ะ เข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่ช่วงเวลาที่ชาวธาตุดินเหงาเศร้าเสียใจค่ะ ในตรงนี้คนใหม่คนนี้เข้ามา แล้วทำให้คุณรู้สึกดีรู้สึก happy ending อีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อเขากลับเข้ามาในตรงนี้เขาติดต่อกลับเข้ามา อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุดินไม่ need ไม่ต้องการแล้วก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วอะค่ะ เหมือนเรื่องที่จะไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะพอ Death เข้ามาค่ะ เหมือนคุณทำใจได้แล้ว เหมือนคุณพิสูจน์แล้วว่าคุณสามารถ move on แล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ได้แล้วอะค่ะ ในตรงนี้เหมือนช่วงเวลาที่คุณรอเขาอะคุณรออย่างมีความหวังอะแต่เหมือนกับเขาปล่อยให้คุณรอเขาไม่คอนแทคเขาไม่ เคลื่อนไหวเขาไม่ทำอะไรให้คุณได้รู้สึกได้มั่นใจได้เลยว่า ความสัมพันธ์นี้ยังมั่นใจได้หรือว่าความสัมพันธ์นี้ยังสามารถกลับมาคุยมา เริ่มต้นกันได้ใหม่อะค่ะ ในตรงนี้เหมือนว่าเขากลับมาในช่วงเวลาที่สายไปเขากลับมาในช่วงเวลาที่มันไม่ใช่แล้วเนาะเพราะด้วยพลังงานขึ้นมาค่ะ หรือในหลายๆคนนะคะ ชาวธาตุดินนะก็เป็นไปได้ว่าเลือกที่จะให้โอกาสเขาแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นด้วยความรัก 100% เหมือนกับว่าคุยกันได้ เคลียร์ใจกันได้คุยกันได้ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้ค่ะในตรงนี้เหมือนกับว่ารอเวลารอโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แต่ยังไม่ใช่ณตอนที่เขากลับมานะเพราะเหมือนกับว่า เขาปล่อยให้คุณรอ เขาปล่อยให้คุณรออย่างมีความหวังมานานจนคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะคุณสามารถทำใจได้ในระดับหนึ่งแล้ว ค่ะ ก็บอกเลยค่ะสำหรับชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ ที่เขาเงียบหายไปในตรงนี้นะเป็นไปได้สูงว่าในหลาย ๆ คู่เนาะไม่ได้ไปต่อ ไม่ได้เริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันต่อ เหมือนอาจจะมีการคุยกันแบบเพื่อนนะคะในตรงนี้มากกว่านะ โอเคค่ะ ยังไงแล้ว มิกะก็ขอให้ชาวธาตุดินนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะ และขอให้เจอคนที่ใช่ และขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ